สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ผมธนสิทธิ์จันทรีนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง Sustainable Design หรือการออกแบบอย่างยั่งยืนนะครับ การออกแบบอย่างยั่งยืนสำคัญยังไง ผมเชื่อว่าการออกแบบอย่างยั่งยืน จะช่วยให้โลกนี้ดีขึ้นสวยงามขึ้นได้นะครับ ใน อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะครับ เราจะมาพูดถึง การออกแบบคืออะไรก่อนนะครับ แล้วก็จะพูดถึงหลักการออกแบบอย่างยั่งยืนมีอะไรบ้างนะครับ ครับ ดีไซน์คืออะไรหรือการออกแบบคืออะไรนะครับ มีปรมาจารย์ทางการออกแบบท่านหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า การออกแบบเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งในการสร้างอารยธรรมของมนุษย์นะครับ แน่นอนว่า มนุษย์นะครับเป็นผู้สร้างอารยธรรมได้เพียงชนิดเดียวในโลกนี้นะครับ สัตว์อื่นเนี่ยไม่สามารถสร้างอารยธรรมได้นะครับ และก็แน่นอนว่าการออกแบบนะครับก็เป็นของมนุษย์นะครับ สัตว์ไม่สามารถออกแบบได้นะครับ แต่ก็ยังมีข้อถกเถียงกันว่า สิ่งที่มนุษย์ออกแบบกับสิ่งที่สัตว์สร้างหรือหรือออกแบบก็ได้นะครับ ขึ้นมานั้นน่ะ สิ่งไหนดีกว่ากันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นบ้านนะครับที่มนุษย์ออกแบบนะครับ มนุษย์ก็ออกแบบได้ อย่างหลากหลายนะครับ แต่สัตว์เนี่ย ไม่สามารถออกแบบได้อย่างหลากหลาย มีเพียง รูปแบบเดียวนะครับ ยกตัวอย่างเช่นรังนกกระจาบใช่ไหมครับ มันก็จะมีรูปแบบของรังแบบเดียว มันไม่มีการดีไซน์ให้มันมีรูปแบบอชอบแบบโมเดิร์นชอบแบบโฉบเฉี่ยวอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่า บ้านของมนุษย์เนี่ยนะครับ สร้างแล้วมันอยู่ไม่สบาย มันร้อนนะครับ จะต้องมีเครื่องปรับอากาศนะครับแต่รังนกกระจาบเนี่ยมันทำจากธรรมชาติ มันไม่ต้องมีเครื่องปรับอากาศนะครับ แล้วมันก็ปลอดภัยนะครับ ซึ่ง การสะสมการดีไซน์เนี่ยมันอาจจะเป็นมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษก็ได้ แล้วถ่ายทอดมาทาง ดี เอ็น เอ แล้วก็มันก็ สร้างในแบบที่สมบูรณ์แล้วลงตัวแล้วนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องสร้างแบบอื่นอีก นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อที่จะถกเถียงกันต่อไปนะครับ ทีนี้มาพูดถึงคำว่าอารยธรรมนะครับ เอ่อผมก็ฉุกคิดขึ้นได้ว่าเอออารยธรรมเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อโลกนี้จริงไหม ที่มนุษย์สร้างอารยธรรมขึ้นมานะครับ ซึ่งการสร้างอารยธรรมของมนุษย์ต้องใช้ทรัพยากรของโลกเป็นอย่างมากนะครับ เนี่ยเท่าที่ผ่านมาที่มนุษย์สร้างมา สามพัน ปีเนี่ย มีประโยชน์อะไรต่อโลกนี้บ้าง หรือมีประโยชน์อะไรต่อสัตว์ต่างๆในโลกนี้ที่เป็นเพื่อนร่วมโลกของเราบ้าง นะครับ อ่าทีนี้เราจะมาพูดถึง ดีไซเนอร์บ้างนะครับ ดีไซเนอร์คือใคร แล้วก็ดีไซเนอร์เนี่ย ทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงมุมมองมุมหนึ่งของดีไซเนอร์นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ พวกเรานักออกแบบนะครับ ผมก็เป็นนักออกแบบ แล้วก็ผมก็เป็นครูของนักออกแบบนะครับ นักออกแบบเนี่ย รู้ว่าผู้บริโภคหรือพวกท่านเนี่ยนะครับ มีความต้องการเป็นลำดับขั้นตอน ห้า ขั้นตอนนะครับ ตามทฤษฎีของท่านมาสโลว์นะครับ สาม ขั้นตอนแรกนะครับ เป็นขั้นตอนที่เรียกว่า need นะครับ เป็นความต้องการทางด้านกายภาพทั่วไปนะครับ ก็คือมนุษย์เราเนี่ยก็จะต้องการ ที่อยู่อาศัยนะครับ ที่ปลอดภัย นะครับ แล้วก็ความรักนะครับ แล้วก็มีอีกสองขั้นตอนข้างบนเนี่ย เป็นความต้องการทางด้านจิตใจ หรือความต้องการทางด้านกิเลสก็ว่าได้นะครับ เรียกว่า want แล้วกันนะครับ ก็คือความต้องการที่จะเป็นที่ยอมรับในสังคม หรือต้องการที่จะประสบความสำเร็จ การประสบความสำเร็จเนี่ย ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนต้องการที่จะมีเงินเยอะๆนะครับ หรือบางคนต้องการที่จะมีความสุขกับครอบครัวนะครับ ทีนี้นักออกแบบของเราสามารถที่จะออกแบบ ตามขั้นตอนทุกขั้นตอน ห้า ขั้นตอนได้ทั้งหมดเลยนะครับ ยกตัวอย่างนาฬิกานะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับ มีราคา หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านนะครับ ซึ่งทำจาก มีชิ้นส่วนของหินจากดาวอังคารนะครับ มีสี่เรือนเท่านั้นในโลก ซึ่งถ้ามองดูว่ามันเหมาะสมแล้วในราคานี้นะครับ หลายท่านก็คงว่าอย่างนั้น แต่ว่าถ้ามองในมุมของนักออกแบบนะครับ คือจะมองด้านประโยชน์ใช้สอยมากกว่านะครับ ถ้าบอกว่าไอหินจากดาวอังคารเนี่ยนะครับ มันสามารถเตือนเราได้นะว่าอีก สองถึงสาม นาทีเนี่ยจะเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดเหตุร้ายกับเราเนี่ย ผมซื้อนะครับ มาดูอีกเรือนนึงนะครับ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับมือใหม่ที่จะใช้ออกกำลังกายนะครับ ผมก็ใช้อยู่นะครับตอนนี้ ซึ่งมันจะเตือนเรานะครับว่าถ้าเรานั่งนาน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย เตือนให้เราลุกเดินนะครับเอ็กซ์ไซส์บ้าง นะครับ หรือ เวลาผมวิ่งเนี่ยนะครับ ถ้าวิ่งเร็วไปหน่อย heart rate ขึ้นเกินเนี่ย มันก็จะเตือนทันทีนะครับ ให้วิ่งลดลง หรือ ในวันหนึ่งเนี่ย ถ้าเดินเกิน หมื่นเก้าพัน มันก็จะมีการให้รางวัลนะ มีถ้วยมีอะไรให้นะครับ อันนี้ผมว่า โหมันดีกว่าไอ้หนึ่งร้อยสามสิบห้าล้าน นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือการออกแบบที่เป็นการออกแบบตาม want กับตาม need นะครับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่นักออกแบบรู้นะครับเรียนมานะครับก็คือว่า พวกเรา เรียนจิตวิทยาของสีนะครับเราจะเรียกพวกท่านว่าแมลงเม่านะครับ ในจิตวิทยาของสีเนี่ยเราสามารถจับคู่สีนะครับไปใช้ในผลิตภัณฑ์ ที่สามารถดึงดูดแมลงเม่าอย่างพวกท่านให้เข้ามา ซื้อสินค้าได้นะครับแล้วเรายังมีวาทกรรมนะครับ value added นะครับก็คือว่าการ มีมูลค่าเพิ่มนะครับ สินค้าอาจจะมีมูลค่าบาทสองบาทนะครับแต่เราสามารถดีไซน์ให้มันมีมูลค่า ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะครับ ก็ นำไปจำหน่ายใน ร้านสะดวกซื้อนะครับซึ่งของที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อเนี่ยผมว่า ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากเท่าไหร่เลยนะครับยิ่งทานมากเนี่ยยิ่งจะทำให้เราป่วยนะครับ เป็นโรค เอ็น ซี ดี หรือว่าเป็นเบาหวานไขมันความดันอะไรเงี้ยเป็นโรคยอดฮิตกันในปัจจุบันนี้นะครับ ทีนี้ เรามาดูถึงเราเรียนรู้เรื่อง ชีววิทยาจิตวิทยานะครับ เรารู้ว่าท่านเนี่ย มี การกระตุ้นได้โดย รูปภาพกับคำโฆษณาชวนเชื่อนะครับ ซึ่งเมื่อท่านถูกกระตุ้นแล้วเนี่ย ท่านจะหลั่งสารชนิดหนึ่งเรียกว่าโดพามีนนะครับ สารนี้เป็นสารหลงนะครับเหมือนกับสารที่หลั่งออกมาตอนที่ ผู้ชายกับผู้หญิงปิ๊งกันนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เกิดจากความรักหรือบุพเพสันนิวาสนะครับมันเกิดจากสารเคมีในสมอง ที่เกิดการปิ๊งกันขึ้นมานะครับ ท่านก็เหมือนกันนะครับถ้าอย่างสุภาพบุรุษเนี่ย นะครับได้เห็นรูปทรงของรถสปอร์ตที่สวยงามออกแบบมาอย่างโฉบเฉี่ยวสวยงาม ท่านก็จะเกิดการหลั่งสารโดพามีนขึ้นมา เกิดความอยากได้นะครับยิ่งมีพริตตี้ขึ้นมาประกอบด้วยเนี่ยนะครับเพื่อท่านเห็นเนี่ยไอ้โดพามีนก็จะพุ่งกระฉูดเลยนะครับ ส่วนสุภาพสตรีนะครับในคำโฆษณาชวนเชื่อโฆษณาหรูๆคำหรูๆท่านก็จะเกิดจินตนาการแล้วก็เกิดหลั่งสารนี้ขึ้นมาก็เกิดหลงขึ้นมานะครับท่านก็อยากอยากได้มัน เมื่อท่านได้มันแล้วนะครับ ตามหลักของชีววิทยาเนี่ย สารนี้มันก็จะ drop ลงมาทันทีนะครับ พอ drop ลงมาทันที เหมือนกับท่านเห่อในช่วงแรกนะครับพอสักพักหนึ่งท่านก็เลิกเห่อ เรารู้ข้อนี้นะครับ เราก็เลยออกแบบคอลเลกชันใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพื่อกระตุ้นสารเหล่านี้ ขึ้นมาในหัวท่านเรื่อยๆนะครับอย่างเช่น แฟชั่นนะครับแฟชั่นเนี่ยจะออกมาตลอดเลย Summer Spring Autumn Winter นะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะมีความอยากอยู่ตลอดเวลานะครับจะกระตุ้นท่านอยู่ตลอดเวลานะครับ นอกจากนี้นะครับ เรายังสามารถที่จะกำหนดวัสดุบางอย่างในผลิตภัณฑ์เนี่ยให้มันพังโดยรวดเร็วได้นะครับ ท่านจะเห็นว่าในช่วงรับประกันนะครับ สินค้าในช่วงรับประกันเนี่ยสมมุติรับประกันหนึ่งปี ผมเอาคอมของลูกเนี่ยนะครับเพิ่งไปซ่อมมานะครับ ก็มาดูบิลโอ้โหเพิ่งหมดประกันไปอาทิตย์เดียวนะครับ ก็คือเลยหนึ่งปีไปอีกอาทิตย์เดียวมันพังเลยนะครับไอตัว สิ่งบางอย่างที่อยู่ในเครื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของนักออกแบบนะครับ ที่จะสเปควัสดุให้มันพังอย่างรวดเร็ว นะครับ เพราะเพราะเราเป็น ลูกน้องของนายทุนนะครับ นายทุนก็บอกว่า ถ้าไม่ทำอย่างนี้เราก็ขายสินค้าไม่ได้นะครับ เราก็อาจจะตกงานนะครับ เพราะฉะนั้น มีคนบอกว่า อาชีพนักออกแบบเนี่ยเป็นอาชีพหนึ่งที่หลอกลวงที่สุดนะครับ ซึ่ง ก็อาจจะเป็นคำกล่าวหาที่อาจจะรุนแรงไปนะครับ ผม จะพูดถึงมุมมองหนึ่งของนักออกแบบที่ดีหรือว่า ด้านมืดมันก็ย่อมมีด้านสว่างนะครับ ลองดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเท้าความไปก่อนนะครับว่าผม เรียนการออกแบบที่ปริญญาตรีนะครับที่พระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับ ที่นั่นเนี่ยผมมีเพื่อนที่ดีที่น่ารักมากนะครับ ในตอนที่ผมจะจบนะครับเพื่อนผมคนหนึ่งบอกว่า นักออกแบบเนี่ยจบไปก็ไปรับใช้นายทุนออกแบบก็ออกแบบ เฉพาะสนองตอบต่อกิเลสตัณหาของมนุษย์ทั้งนั้นเลยนะครับผมก็มองว่าเฮ้ยไอ้เพื่อนคนนี้อ่านหนังสือปรัชญามากเกินไปหรือเปล่า นะครับ หลังจากจบผมก็ไปทำงานรับใช้นายทุนอยู่หนึ่งปีนะครับ ที่ มหานครใหญ่นะครับแล้วก็ได้ทราบข่าวว่า ทางคณะสถาปัตย์มขนะครับเมืองชนบทแห่งหนึ่งนะครับ ก็รับสมัครอาจารย์ใหม่ ผมก็ คิดอยู่ในใจเหมือนกับว่าเสียงของเพื่อนผมในหัวของผมเนี่ยมันรบกวนผมก็เลยตัดสินใจมาอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ ก็ ผมมาอยู่ที่ขอนแก่นเนี่ยผมเป็นเด็กขอนแก่นนะครับแต่ว่า ไม่ได้มีความรู้เรื่องความเป็นอีสานเลยนะครับ ซึ่งผมได้อาจารย์ที่อยู่ อาจารย์วุโสนะครับได้เทรนให้นะครับก็คืออาจารย์วิโรจน์ศรีสุโลนะครับ ท่านบอกว่าท่าน เป็นคนปักใต้นะครับปักใต้คือมาตุภูมิของท่านนะครับ แต่อีสานคือเมียตุภูมิของท่านนะครับ แล้วก็ท่านก็พาผมตะลอนไปทั่วอีสานนะครับ ไปดูวัฒนธรรมไปดู ภูมิปัญญานะครับที่ใช้ในการออกแบบ นะครับ แล้วท่านก็ สอนจนผมจำคำนี้ได้ว่า นักออกแบบจะต้องเดินทางบันทึกศึกษานะครับ แต่เมื่อท่านจากโลกนี้ไปผมก็ทำหนังสือถึงท่านเล่มหนึ่งนะครับ เรียกว่าการเดินทางบันทึกศึกษานะครับ เล่มนี้นะครับ มีขายที่สำนักพิมพ์ลายเส้นนะครับ แล้วผมก็นำคำสอนเนี้ยมาสอนนักศึกษานะครับ เรื่องการเดินทางบันทึกศึกษา นักออกแบบจะต้องมีนะครับ ใน ผลงานนะครับของนักศึกษาของผม ก็คือกีตาร์ไม้ไผ่นะครับ ก็เกิดจาก การเดินทางไปดู ภูมิปัญญานะครับ ในการทำ เครื่องเขินนะครับ เครื่องเขินหรือว่าไม้ไผ่ขดเนี่ยนะครับ แล้วก็นำมาประยุกต์นะครับนำมา สร้างนวัตกรรมนะครับ เป็นกีตาร์ไม้ไผ่ขดนะครับ ซึ่งได้รับรางวัล สิ่งประดิษฐ์แห่งชาตินะครับ แล้วก็นำไปประกวดที่ประเทศมาเลเซียก็ได้เหรียญทองนะครับ ไปประกวดนวัตกรรมที่ประเทศเกาหลีกรุงโซลก็ได้เหรียญทองนะครับ ตอนนี้ จบปริญญาโทไปก็ นำตัวนี้ไปสร้างเป็นอาชีพในแบรนด์ของตัวเองครับ เรียกว่าแบรนด์พิชลวี คอยกีตาร์นะครับ อีกอันนึงนะครับเป็นผลงานของนักศึกษาปริญญาโทเช่นกันนะครับ ตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับ อันนี้เป็นขอทุนของมหาลัยนะครับ ซึ่งใช้ภูมิปัญญาใน หม้อน้ำดินเผาที่ที่มีความเย็นนะครับ นำมาทำเป็นภาชนะที่สามารถ เก็บผลไม้นะครับ ที่ เอาไปใส่ตู้เย็นไม่ได้ เพราะว่ามันจะช้ำมันจะดำใช่ไหมเช่นกล้วยหอมอะไรเงี้ยนะครับ ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเดินทาง เพื่อที่จะศึกษาภูมิปัญญานำมาประยุกต์ใช้ในการออกแบบ นะครับ ภารกิจที่ผมเข้ามาในคณะสถาปัตย์นะครับ ก็คือ ช่วยออกแบบ หลักสูตรออกแบบอุตสาหกรรมขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้สอนในรายวิชา Sustainable Design นะครับ ซึ่งประสบการณ์ในการสอนของผมที่ผ่านมาผมก็สรุปได้ว่าหลักการออกแบบ Sustainable Design เนี่ย มีอยู่ สาม หลักการนะครับ หลักการที่หนึ่งนะครับ Design for the Real World นะครับ การออกแบบเพื่อโลกที่แท้จริงนะครับ อันนี้ Oxfam International องค์การระหว่างประเทศที่ส่งเสริมการขจัดปัญหาความยากจนนะครับ อ้างรายงาน Global Wealth Report สองพันสิบเจ็ด ว่า คนรวย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ครอบครองทรัพย์สินทั่วโลก แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และยังมีรายงานอีกว่าคนรวย ยี่สิบสี่ คนถือครองทรัพย์สินเท่ากับคนจน สามพันแปดร้อย ล้านคนนะครับ เท่ากับพลเมืองในบางประเทศเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในโลกนี้นะครับ โลกที่แท้จริงคือใครนะครับ คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วจริงๆเราเรียกว่าโลกนี้คือโลกมนุษย์นะครับ จริงๆแล้ว เป็นคำพูดของเราเองนะครับ โลกนี้ไม่ใช่โลกของมนุษย์เพียงอย่างเดียวนะครับ โลกนี้ยังมีสัตว์ที่อยู่บนโลกนี้มีพืชมีอะไรต่างๆอีกมากมายนะครับ เพราะฉะนั้น คำว่า Design for the real world เนี่ย โลกที่แท้จริงเราควรจะออกแบบ เพื่อใครนะครับ เพื่อมนุษย์หรือเพื่อโลกนี้เพื่อธรรมชาตินะครับ คำว่า Design for the real world เนี่ยนะครับ เป็นคำพูดของ วิกเตอร์ ปาปาเน็กนะครับ ปรมาจารย์ทางด้านการออกแบบนะครับ ซึ่งท่านได้ออกแบบ วิทยุราคาไม่ถึงหนึ่งเหรียญนะครับ ทำจากกระป๋องซุปนะครับ แล้วก็แจกจ่ายคนในแอฟริกานะครับ เมื่อ ห้าสิบ กว่าปีมาแล้วนะครับ แล้วก็ท่านบอกว่าการออกแบบเนี่ยควรออกแบบตาม need นะครับ ไม่ใช่ตาม want นะครับ อันนี้เป็นงานของผมนะครับ ก็คืออีสานเคลนะครับ อันนี้เป็นการทำเครื่องปั้นดินเผาร่วมกับชาวบ้านหัวบึง บ้านหัวบึงเนี่ยแต่เดิมได้ทำเครื่องปั้นดินเผาแบบวิธีโบราณนะครับ วิธีแบบบ้านเชียงเลยนะครับ ทำกันทั้งหมู่บ้านนะครับ ตอนผมเข้าไปทีแรกเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย จะได้ยินเสียงตีหม้อกันตุ๊บตับตุ๊บตับมาแต่ไกลเลยนะครับ แต่ปัจจุบันเนี้ย เนื่องจากวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป คนใช้หม้อน้ำดินเผาเนี่ยน้อยลง นะครับ ก็เหลือแม่ๆที่ยังทำหม้อน้ำดินเผาอยู่เพียงสองท่านนะครับ ก็คือแม่กุลกับแม่ก้านนะครับ ผมก็ คิดอยู่ว่าจะทำยังไงให้ฟื้นฟูกลับมาได้อีกนะครับ ไม่อยากจะให้สูญหายไปในรุ่นเรานะครับ ก็ได้ชวนแม่ๆสองท่านเนี้ย นะครับ มาปั้น ท่านก็ฟื้นฟูการปั้นแล้วก็ เสริมด้วยการปั้นสิ่งใหม่ๆขึ้นมาเพื่อที่จะ ใช้ในชีวิตประจำวันของมนุษย์ได้นะครับ ก็คือกระถางต้นไม้นะครับ ผมก็บอกว่า ท่านเห็นอะไรเดินผ่านมานะครับ อยากปั้นอะไรก็ปั้นนะครับ เห็นไก่เดินผ่านมาก็ปั้นไก่นะครับ เป็นกระถางไก่ เห็นควายอยู่ใต้ถุนเล้านะครับ ก็ปั้นควาย เป็นกระถางควายนะครับ ผมก็ได้นำไปฝากขายไว้ที่มีกินฟาร์มนะครับ ซึ่งมีไอเดียคล้ายๆกันนะครับ ที่หนองเรือนะครับ สามารถไป ชมไปเยือนได้นะครับ ที่อำเภอหนองเรือ อันนี้เป็นโครงการที่ถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่เพื่อนบ้านนะครับ ตามปณิธานของ มข.นะครับ ที่อุทิศตนเพื่อสังคมนะครับ ก็ไปเวิร์กช็อปที่หลวงพระบาง ซึ่งหลวงพระบางเนี่ย มีหมู่บ้านหนึ่งที่ทำเครื่องปั้นดินเผาเรียกว่าบ้านจานนะครับ อันนี้ก็ ไปร่วมกับคณะศิลปกรรมนะครับ สิ่งที่ได้จากการเดินทางไปครั้งนี้ก็คือมิตรภาพนะครับ มิตรภาพที่ร่วมกับชาวบ้านนะครับ ในการทำงานร่วมกันนะครับ เมื่อผมไปหลวงพระบางอีกครั้งทีไรเนี่ยนะครับ ถ้าทางบ้านจานทราบข่าวเนี่ย ก็จะเอาเรือมารับผมไปที่หมู่บ้านแล้วก็เสวนากันนะครับ ผมได้เรียนรู้จากโครงการนี้ก็คือ สิ่งใดที่เราทำเพื่อคนอื่นนะครับ สิ่งนั้นมีคุณค่าเสมอนะครับ ประการที่สองของ Sustainable Design นะครับ ก็คือหลักการ การออกแบบที่สัมผัสโลกเพียงแผ่วเบานะครับ อันนี้เป็นคำที่ผมยืมมาจากหนังสือวาบิซาบินะครับ เพื่อการออกแบบนะครับ เขียนโดย แลนนาร์ดโคแลนนะครับ แปลโดยกลินกลิ่นขจรนะครับ ผมชอบเรื่องราวตอนหนึ่งในหนังสือเล่มนี้ก็คือมีนักเดินทางผู้หนึ่งนะครับ เดินทางไปในชนบทนะครับ ใกล้ถึงเวลาพลบค่ำแล้ว ยังมองหาที่พักไม่มีนะครับ มองไปเห็นต้นหญ้าต้นกกที่ขึ้นสูงนะครับ เขาก็เลยนำปลายของต้นหญ้าที่ขึ้นสูงนั้นนะมัดปลายแล้วก็ทำเป็นโพรงนะครับ เหมือนรังนกเข้าไปนอนนะครับ ก็นอนอย่างสบายใจ ตื่นเช้าขึ้นมานะครับ เขาก็ปลดไอ้ปมที่ผูกไว้ข้างบนเนี่ยออกนะครับ แล้วก็ปล่อยให้ต้นหญ้าตั้งตรงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดินจากไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นในบริเวณนั้นนะครับ แต่ในใจของนักเดินทางผู้นี้ยังคงประทับใจในสิ่งที่ธรรมชาติได้มอบให้นะครับ อันนี้เป็นหลักการวาบิซาบิที่สัมผัสโลกเพียงแผ่วเบา แล้วก็ซึมซับเอาความอบอุ่นที่ธรรมชาติมอบให้นะครับ ทีนี้ในปัจจุบันเนี่ยพวกเราเองเนี่ยสัมผัสโลกเพียงแผ่วเบาไหมนะครับ มนุษย์เป็นสัตว์ชนิดเดียวนะครับที่สามารถทิ้งขยะได้ ท่านเห็นด้วยไหมครับ มีสัตว์ชนิดไหนในโลกนี้ที่ทิ้งขยะได้ไหมครับ เสือสิงโตม้าลายนะครับ หรือนกที่มันบินมาแล้วมันอึทิ้งบอมตุ้มลงมานะครับ มันไม่ใช่ขยะนะครับ มันเป็นปุ๋ยนะครับ อืม มีเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับ ที่ลาดกระบังอีกเช่นเดิมนะครับ ท่านได้ไปสอนที่อเมริกานะครับ แล้วก็กลับมาแต่งงานที่ประเทศไทยก็เลยมาสอนที่เมืองไทยนะครับ ท่านบ้านเกิดอยู่ที่ตราดนะครับ ท่านกลับไปบ้านเกิดก็เห็นหาดทรายนี่เต็มไปด้วยขยะ ก็เดินเก็บขยะอยู่หลายปีนะครับ แล้วก็เอาเศษชิ้นส่วนของขยะนั้นนะมาออกแบบเป็นจิวเวลรี่นะครับ หรือเครื่องประดับนำไป เขียนบทความ ส่งไปลงต่างประเทศนะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลนะครับ ผมก็เชิญท่านมาบรรยายที่มข.นะครับ ที่ขอนแก่น ท่านได้พูดคำคำหนึ่งผมก็ประทับใจมากนะครับ ก็คือ นักออกแบบสามารถเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้นะครับ ผมก็เอาคำนี้ไปพูดกับนักศึกษาของผมนะครับ เพื่อที่จะบรรจุคำคำนี้ไว้ในหัวสมองของนักศึกษาของผมนะครับ เหมือนกับที่ผมเคยโดนเพื่อนบรรจุไว้ที่ลาดกระบังนะครับ ทีนี้ มาพูดถึงหลักการที่สามนะครับ หลักการการออกแบบอย่างพอเพียงนะครับ อันนี้ผมก็ยืมคำนี้มาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรเก้านะครับ การออกแบบเนี่ย จะต้องออกแบบให้น้อยที่สุดนะ ใช้วัสดุให้น้อยที่สุดนะครับ ยกตัวอย่างเครื่องต้มกาแฟมอคค่าเอ็กเพรสนะครับออกแบบโดยอฟอนโซเบเรตติชาวอิตาลีนะครับ ในปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับ ซึ่ง ชาวอิตาลีเนี่ยมีใช้กันทุกครัวเรือนนะครับ แล้วก็ทั่วโลก สองร้อยห้าสิบ ล้านครัวเรือนเนี่ยก็ใช้อยู่นะครับ ผมก็ซื้อเครื่องแรกมาจากอิตาลีเมื่อ สิบห้า ปีก่อนนะครับ ซึ่ง ผมเปลี่ยนมา สาม เครื่องแล้วใน สิบห้า ปีนะครับ เป็น อะไรที่ทนมาก ผมเรียกว่า product อมตะนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ต้มกาแฟอยู่ทุกวันนะครับ ผมเคยบอกลูกศิษย์นะครับว่า ถ้าเราออกแบบอะไรเจ๋งๆสักอย่างหนึ่งเข้าไปอยู่ในครัวเรือนเนี่ย เอาเฉพาะครัวเรือนของไทยก็ได้สักล้านครัวเรือนเนี่ยนะครับ เราก็รวยแล้วนะครับในชีวิตนี้นะครับ นะก็สรุปได้ว่านะครับ เมื่อนักออกแบบเนี่ยออกแบบอย่างพอเพียงแล้วเนี่ยผู้บริโภคก็จะ บริโภคอย่างพอเพียงเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าปัจจุบันเราบริโภคอย่างพอเพียงไหม ปัจจุบันเราบริโภคกันอย่างไม่บรรยะบรรยังนะครับ กินไม่อั้นนะครับ โคขุนจากโกเบ ปูจาก阿拉斯ก้าอืม มัน อยู่ไกลแสนไกลมันก็เดินทางมาหาเรานะครับ ซึ่ง เราเป็นผู้ออกค่าเดินทางให้มันนะครับ เรานี่ฉลาดหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ ถ้าเรายังบริโภคกันอยู่อย่างนี้นะครับ ทรัพยากรก็คงไม่เหลือให้ลูกหลานเราในอนาคตนะครับ เราจะยอมให้เกิดขึ้นในยุคของเราไหมนะครับ ในอนาคตลูกหลานจะกล่าวถึงเราอย่างไงนะครับ นี่เป็นความรับผิดชอบของเราหรือเปล่า หรือว่าเป็นจริยธรรมของเราหรือเปล่านะครับ ผมเชื่อว่า ธรรมชาติได้มอบสมองอันชาญฉลาดให้กับมนุษย์นะครับ เพื่อที่จะปกป้องโลกนี้ให้สวยงามนะครับ แต่ว่า มนุษย์เนี่ยนะครับก็ต้องเรียนรู้นะครับเมื่อก่อนจะสร้างสรรค์เนี่ยก็ต้อง ทำลายซะก่อน นะครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้มันเข้าสู่กาลียุคแล้วนะครับ ธรรมชาติถูกทำลายทะเลมีแต่ขยะนะครับอากาศมีฝุ่นควันพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า เชื้อโรคร้ายรุนแรงนะครับสายพันธุ์ใหม่นะครับโควิด สิบเก้า มนุษย์ คลั่งบ้าฆ่ากันเองนะครับ แต่ว่าหลังกาลียุคนี้มันก็จะเกิดยุคใหม่ขึ้นมาที่ดีกว่าเดิมนะครับ มันอาจจะยังไม่ถึงยุคของโลกพระศรีอานหรือยูโทเปียตามคำทำนายนะครับแต่ผมว่าไม่เกินอีกสักห้าสิบปีหรือร้อยปีเนี่ย โลกจะเปลี่ยนไปเยอะเพราะว่าเทคโนโลยีนะครับ ผมเชื่อว่าระบบใหม่เนี่ยอาจจะเข้ามาแทนที่ระบบเงินตรานะครับเช่น ใช้ระบบความดีมาเป็นเครดิตแทนนะครับ ถ้าเราทำความดีมากมันก็จะบันทึกไว้ใน Facebook หรือว่าในดิจิทัลในอินเทอร์เน็ตนะครับ เวลาเราไปซื้อสินค้าในร้านสะดวกซื้อนะครับสแกนหน้าเราปุ๊บ ขึ้นมาเลยว่าความดีกี่เครดิตอ่าถ้าความดีมากซื้อของได้มาก จะรวยมากนะครับ อันนี้ เป็นความฝันของผมนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับก็ สรุปได้ว่าหลักการออกแบบอย่างยั่งยืนนะครับ ตามประสบการณ์ของผมนะครับ ก็คือการออกแบบเพื่อโลกที่แท้จริงนะครับ Design for the real world The real world คือคนจำนวน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และธรรมชาติรอบตัวเรานะครับ เราดีไซน์เพื่อสัตว์ ดีไซน์เพื่อต้นไม้ ดีไซน์เพื่ออากาศ ดีไซน์เพื่อดินอะไรเงี้ยนะครับ อันที่สองนะครับ การสัมผัสโลกเพียงแผ่วเบานะครับ เราออกแบบนะครับเพื่อ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ ในคอนเซปต์ของการออกแบบอันที่สามนะครับ ก็คือการออกแบบ ที่พอเพียงนะครับ ถ้าเราออกแบบอย่างพอเพียง ผู้บริโภคก็บริโภคอย่างพอเพียงเช่นกันนะครับ ก็จะช่วยลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติในโลกนี้นะครับ และผมเชื่อว่า อนาคตของ ลูกหลานของเราเนี่ยจะสดใสสวยงามนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่า นักออกแบบ นะครับ ที่เป็นลูกศิษย์ของผมจากดินแดนที่ราบสูงเนี่ยนะครับ จะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้นะครับ และผมเชื่อว่า ผู้บริโภคเอง ก็จะบริโภค ในสิ่งที่เป็น need นะครับ ไม่ใช่เป็น want นะครับ ก็จะช่วยโลกนี้สวยงามขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ